สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ เป็นแม่พิมพ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างไว้แล้วนะฮะแล้วก็ถูกนำมาฝาก ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล บวงสรวงเจดีย์นะครับ ด้านหน้า ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม เราจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหน้าอกเส้นแขน เส้นฐานต่างๆนะครับ เราจะเห็นเนื้อที่มีการเซตตัวเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวก็เช่นเดียวกันนะฮะจะเป็นผิวหางกระเบน องค์นี้มี ขี้กุลงไปเกาะจับ พองามไม่ถึงกับมากนะครับ เช่นบริเวณซอกแขน บริเวณใต้ฐานนะครับ องค์นี้มี พระเกศที่ยาวไป จรดซุ้มนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งนะครับ ตาน้ำหมึกมีลักษณะเป็นสี แดงนะครับ ประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ เส้นของน้ำหมึกที่ปั๊มก็ค่อนข้างจะเล็กละเอียดแสดงว่า ขณะปั๊ม หลังพระ มีความแห้ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะโอเค ด้านข้างนะฮะตามขอบก็มีรอยปริรอยแยก และก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะนูนเด่น เพราะพระองค์นี้เหมือนจะมีพระกันข้างเดียวตรงนี้นะครับ พระเกศยาวไปจรดซุ้ม ฐานล่างสุดเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาว พอจะสรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ด้านหน้า แสดงถึงความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ เส้นสายไม่ว่าตามขอบตามมุมก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นพระที่ดูง่าย ด้านหลังก็ถือว่าเป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น เช่นตรงนี้จะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นลักษณะของปูที่งอกมาทับน้ำหมึกนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เราจะเห็นรอยแตกนะฮะ รอยเซ็ตตัว รอยปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับ ในบริเวณส่วนที่ลาดเอียง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตรงนี้เป็นใบหูนะฮะ เป็นพระที่มีใบหูข้างเดียว บริเวณหน้าอกนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะครับ เก็บได้ก็ต้องเก็บนะฮะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างแล้วก็กว่าจะเป็นแบบนี้ ต้องใช้เวลานาน และก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ ดูเส้นแขนนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติ เนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำ มีสูงมีต่ำ การดูพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพในทุกจุดที่เราดูนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะครับ ที่กุเกาะจับติดนะฮะบริเวณ ใต้แขนใต้ขาแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ เนื้อก็ยังเป็นตะปุ่มตะป่ำเช่นเดียวกัน ภาพนี้ก็เป็นฐานบัวฝั่งซ้ายนะครับ เราจะสังเกตเห็นความเป็นธรรมชาติของเส้นสายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ มีความชัดเจนของความเป็นธรรมชาติ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งขวานะฮะจะตัดเฉียงเล็กน้อยปลายฐานงอนขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวยืนยันว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคปลาย เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ภาพนี้เป็นหัวฐานเฉียง ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ผิวด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะฮะ เนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำซึ่งเกิดจาก การงอกของปูน ภาพนี้เป็นฝั่งซ้ายนะฮะถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มแล้วก็ พื้นคูหาที่เป็นผิวหางกระเบน อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มนะครับ เนื้อด้านในเป็นสีขาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาติ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงรอยแตกตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นซุ้ม เป็นภาพด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นปลายเจดีย์ สีของน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ไม่ใช่เป็นสีแดง อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ ภาพนี้แสดงถึง ผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ แล้วก็มีรอยแตกตามธรรมชาติ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระเกศก็ ยาวไปจรดซุ้มนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ตรงนี้มีพระกันข้างเดียวนะครับ พระกันค่อนข้างจะเอียง นะครับ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เส้นแขนก็เช่นเดียวกัน ซอกแขนก็ลึกนะฮะแต่ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เนื้อในก็เป็นสีขาวนะครับ ความเป็นธรรมชาติ ถือเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะครับ เพราะว่า พระ มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็ มีการเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต้องมีลักษณะของ ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นลักษณะของมนุษย์ทำขึ้นมา เส้นสายต่างๆนะฮะก็ควรจะ ผิวไหว มีชีวิตชีวาไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ผิวพรรณ ก็ต้องมียับมีย่น มีปูนงอก มีลักษณะของความสูงความต่ำนะครับ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของ พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ด้านหลังนะฮะตามขอบตามมุมก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ สีของน้ำหมึกก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มาถึงปัจจุบัน ก็จะออกเป็นสีม่วงนิดๆนะครับ เส้นสายของน้ำหมึกค่อนข้างจะเรียบร้อยดีนะครับ แสดงว่าขณะปั๊ม ผิวพระค่อนข้างจะแห้งนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก เนื้อพระเป็นสีขาวนะฮะ แต่เพราะสภาพแวดล้อมนะฮะ ทำให้สีพระ ออกเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ น้ำยา เช็คอายุแคนไซต์นี้นะฮะท่านก็สามารถทำมาใช้เองได้ โดยใช้น้ำส้มสายชู1ส่วนนะครับ ผสมกับน้ำ4ส่วน แล้วก็หาขวดที่เป็นลักษณะของยาหยอดตา นะฮะมาใส่ ก็ถือว่านำมาใช้เช็คพระสมเด็จที่ท่านมีได้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นตัวตัดสินใจเบื้องต้น ว่าควรจะเก็บพระองค์ไหนไว้นะครับ ตอนนี้เราถึงบริเวณที่หยดน้ำยาแล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่าน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะฮะ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย จากนั้นเราก็ถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เราก็กลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูเส้นสายต่างๆ เส้นซุ้ม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ส่วนที่กรุก็สารพัดชนิด ลงไปเกาะจับติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบหญ้า ขี้ดินขี้ทราย ขี้ฝุ่นขี้ผง นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผิวของกระเบน อันนี้เป็นพระกันนะครับ ภาพนี้เป็นรูแตกตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ขี้กุลงไปเกาะจับติด เป็นภาพที่ดูง่ายนะครับ เพราะว่าดูตรงไหนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกสร้างไว้แล้วและนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้ง จากวัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็บางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระสองครองแบบนี้ถ้าคนไหนได้บูชาครอบครองนะฮะ แล้วก็มีศีลมีธรรม ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ